สวัสดีครับวันนี้กับช่องนายบัสออนทัวร์นะครับวันนี้จะพามาดูรถบัสสวยๆครับ ทองดีทัวร์ครับผม ลายนี้ก็ กิมมโนครับผมสีชมพูครับ สวยงามครับ บรรยากาศรถโรงงานครับผม วิ่งอยู่คากิ้วโคราชนะครับโชคชัย บรรยากาศครับ วันนี้ก็เพิ่งมีแดดครับทุกวัน <laughs> ฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับเพิ่งมีแดดวันนี้แหละครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆก่อนนะครับ เสียโดแต่งสไตล์สิบล้อนะไม่ไม่เอาแบบเป็นลีดเต็มนะครับเอาเป็นสามตัวเหมือนรถสิบล้อก็แต่งกันนะครับ นี่ขาสปอตไลท์เดี๋ยวเสียโดซื้อใส่นะครับ สวยงามครับ เดินดูรอบๆรถครับ สวยงามครับผม สีสด เงาวับครับ อันนี้เขาเรียกว่าทรงไอ้กล้วยหอมเชิดชัยครับ ทรงแบบนี้นะ เป็นอย่างนี้ก็อยากเป็นอย่างนี้ครับกล้วยหอมเชิดชัย ภายในเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับผมคลิปมันตอนนี้เขา ไม่ให้ขึ้นไปนะครับ สวยครับโอ้ดอกบัวเว้ย กิมมโนครับ สวยงาม คันนี้ก็ทำสีมาประมาณสามเดือนครับ สี่เดือนแล้วคันนี้ เพิ่งทำนะครับไม่ใช่ทำมานานแล้ว สวยงามครับผมสีชมพู สีแบบ คมมากครับ เพ้นเอานะครับนี่ไม่ใช่สติกเกอร์นะเพ้นนะครับ นี่ครับ ช่างเพ้น ช่างฟอนต์ช่างเพ้นโคราชนะครับนี่ เบอร์โทรครับสนใจอยากเพ้นรถอะไรก็ได้นะครับก็เพ้นได้หมดเลย งานช่างฟอนต์นะสวยครับ นี่ด้านหลัง สวยงามสวยงาม สีเงามากครับ โคตรชอบเลยครับ สีเงา สีชมพูมันออกสีชมพูเข้มแบบสวยมากเลยครับ ในรูปอาจจะไม่เท่าไรแต่ถ้าเห็นตัวจริงโคตรสวยครับ สีสดมาก ทองดีวิเศษสุวรรณสนใจติดต่อครับเบอร์โทรครับผมนี่ ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวพาชม ห้องขับรถ แผงซาวครับแผงซาว ก็ประมาณนี้ครับเขา วิ่งโรงงานเขาให้ทำที่กั้นแบบนี้นะเพื่อความปลอดภัยของคนขับนะครับ สวยงามสวยงามครับผมคันนี้ ทีมงานบัสแต่งบุรีรัมย์นี่นะครับ รถอยู่บุรีรัมย์นะครับคันนี้ ครับผมขอขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวถ้า มีโอกาส ว่างๆก่อนครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าไปเดี๋ยวผมพาไปถ่ายรถใครแล้วรอชมเลยครับผมสวัสดีครับ